คนเบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไร แกล้งแม่กันดีกว่า แต่ว่าหันไปทางนู้นนะ
อะไรอะ
ฮัลโหล
เออ
อันพี่เนตไหมอ่ะพี่เนตไหม
ทีนี้ทีนี้
อ๋อไปดิพี่เนต
บ้านถึงอันไหนน้องเราอยู่ไหน
อ๋อว่าอยู่ที่ยังนี่พี่เนต
อ๋อที่ยัง
เออพี่เนตกับเบือกินข้าวแล้ว
เออ ดูที่
อ๋อ บายบายดีนะพี่เนต
เออเนี่ยนางไม้น้องเรา
อ๋อกินข้าวแล้วไหม
กินแล้ว ดูที่ยังลูกใกล้เราอะ
ว่า ว่าฉันก็รถบ้านบ้านตัวทุกวันนี้พี่เนต
ฮะ
ฉันขับรถป้านบ้านตัวทุกวันนี้พี่เนต
บ้านบ้านทุกวัน
อะไรถึงงั้น
เห็น
เห็น
เห็นไหมลูกบ้างว่าลูกก็เยอะ
ว่าไม่ใช่เลยรุ่นเดียวกันนี้น่าจะรุ่นเดียวกันนี้
อ๋อ
ว่าผมขับรถบ้านถึงเห็นพี่เนตหนังช่วยทุกวันนะ
แต่เอ็มเอ็มไม่แวมั่งได้บอกว่าลูกใกล้ตรงไหนเราปะเนี่ยน้องเราไม่ไกลรู้จักใกล้เดี๋ยวแล้วนี่
ไม่ใช่หนองเจ้าผมหนองบ่าวนะ
น้องบ่าว
ผมเห็นพี่เนตทุกวันถึงพี่เนตช่วยนะพี่เนตอยู่
ไม่รู้ใกล้อยู่ก็
อยู่ช่วยนะผมจอบพี่เนต
ฮะ ลูก
อืมตึง
ลูกว่าตาดำมั่ง
ไม่ใช่ผมพ่อแม่ตายไปแล้วพี่เนตมาเที่ยวบ้านผมมังกะ
ไปไม่รอด
ใจอ่ะ
ไม่สบาย
ตำตาเบื่อเหรอ
เออนะไม่อยู่ไกลบ้าอีแรกแน่อุ้ยตายได้อยู่ที่ยังยังวะอ่ะลอกแรกบาแม่แม่กูอ่ะพี่ยังอ่ะพี่น้องยังมั่งนะ
ไหวตัวไปจีบอีก
ไหนแม่ตายแล้วแม่ตายแล้วแหละคุณ